เดี๋ยวว่าเด้อบอล
หิวของวะ บกกูนี่ก็ฮ้อนจน
บอลก็
บ้านกูว่ามัน เวทบ้าน โอ้ เฮ้ยเฮ้ยกูได้ใส่กันน้ำมากวนกูเนาะเอาสูเบิ่งดู
เนี่ยครับวิถีชาวป่าครับวิถีคนจรครับ
โอ้ยอย่าว่าเอากูไปลงเฟซเลย
ที่ต้องผู้บ้านแม่อยู่
วันนี้ขออนุญาต ออกเสียงเป็นภาษาถิ่นนะครับนี่คือตู้เซฟครับ ตู้เซฟ
ครับทุกผม
บ้านป้าแดงครับ วันนี้เรา ก็สอนวิธีการผ่าบกโดยที่ไม่มีมีดครับ
เอาของเราขึ้นหิน
เอามาแม่มูพวกกันปวกคนจอไปแล้วก็ได้
โอ้มาตายเอากูเนาะเอากันน่ะ
มึงงานเรื่องตู้เสียบ
นี่ตู้เสียบด้วยครับบ้านป้าแดง
โอ้ยอย่าว่าเอากูไปลงเฟซเลย ไม่ได้กูเนาะกูก็ตายเลย